السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله شكر الله. ขอความบริสุทธิ์ความรัก ความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบกับพี่น้องอิควาน ที่รักและเคารพ พี่น้องที่รักผู้มีอีหม่านที่เคารพ คำว่าความรักนะครับ ก่อนที่เราพูดประเด็นอื่น ก็ว่าพูดว่าความรัก ความรักนั่นคือการให้พี่น้อง ความรักก็คือสิ่งที่ให้อภัย ความรักนี่คือจะทุ่มเทให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มนุษย์ต่อมนุษย์แสดงกันบนโลก จนบางคนต้องยอมตายกับความรัก เพื่อบูชาความรัก แต่ในอิสลามของเราเนี่ยพี่น้อง มันมีอยู่บทหนึ่งในหมวดของวิชาตัสซะวุฟนี่คือการโมฮิบบะห์ คือการที่เราทำอย่างไรทำมันเพื่อให้เรานี่รักกับผู้สร้างคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือเรารักกับศาสดาของเรานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือเรารักกับครูบาอาจารย์ของเราที่ถ่ายทอดวิชาให้กับพวกเรา เราจะแสงรักที่มาของความรักนี่และนี่คือปัญญาอีกปัญญาหนึ่งที่พี่น้องที่เราไม่ทะลุไปสู่ความรักต่อสิ่งนั้นได้ เราเปรียบเทียบมาไงพี่น้องอีกวันที่รักเรารักบอนนี่พี่น้อง ความรักที่เราให้กับบอนตอนนึงไม่ว่าจะเป็น นางไม่หรือว่าจะเป็น ชายชนนั่นไม่ว่า เราคิดได้ถึงไหนเลยพี่น้อง คิดว่าเราต้องการให้มันงอกงามโดยการใส่ปุ๋ยในการให้น้ำให้ฮอร์โมนจนกระทั่งว่ามันสะใจส้มใจเราแล้ว แต่ความรักของเราพอถึงที่เราอีกค่ายเลยชายชนนี้ เราจะถ่ายทอดไปให้คนอื่น ความรักประเภทนี้ก็เรียกความรักที่ไม่จริงก็เรียกความรักที่มีผลประโยชน์อยู่เบื้องหลังของความรักนั้น พี่น้องอีกคนที่รักและเคารพผมอยากจะนำพี่น้องกลับมาที่ความรักหนึ่งที่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กับเราแต่เรานึกไม่ถึง บางทีที่เรานึกถึงว่าพ่อแม่รักเราเนี่ย พ่อแม่พอรู้ว่าเราอยู่ในท้องในครรภ์นะมานะคนนี้มี สถานะเป็นมาเป็นแม่นี่ครับที่เราว่าเราต้องบูชาเมื่อที่นบี ถ้าว่าท่านจงให้ทำความดีกับใครมากที่สุดนบีว่าทำกับแม่ว่ามีครรภ์ ความรักมันมีแล้วกับสิ่งที่เป็น ที่ทุกเรียกว่า ก้อนเลือดหรือสายเลือดที่มันจะ จุติขึ้นมาในครรภ์ของเราเนี่ยความรักเดิมทุ่มเทให้แล้ว พอเราอยู่ไกลแต่การทุ่มเทความรักมาให้เราแล้ว เราอยากกินอะไรที่แสดงกับลูกหรืออะไรที่อยากเขาว่าเป็นความต้องการของลูก นั่นก็เรียกว่า เห็นดูคนบุงใหญ่มันแผลทองอยู่ เราก็กินเราเรียกว่านี่คือความต้องการของคนเลือดก้อนนั้นในตัวของเรา เราพยายามทุ่มเทเราคอย จนกระทั่งสิ่งที่ ปฏิสนธิในท้องของเราออกมาเกิดเป็นมนุษย์ เราก็ยังให้ความรัก รักตั้งแต่วัยเด็กวัยประถมวัยแต่งงานเลววัยแก่วัยชราจนมันจะตายก่อนเราเราจะตายก่อนมันแต่ความรักของแม่ที่ผูกพันกับเราเนี่ย หัวกำเนิดเราเนี่ยไม่มีคำว่าจ้างเลยไม่ว่าลูกจะทำไมน้ำตาล้นน้ำตาพลัดเปื่อแต่ความรักนี่บรรยายไม่ได้ นั่นคือความรักที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาว่า เมตตาของอัลลอฮ์ มีรอยเมตตานั่นแต่ที่ให้มาเมตตาเดียวก็คือเมตตาที่แม่นี่ ให้กับลูกโดยเป็นความรักที่ไม่มีเหตุผลนะ ความรักที่ให้ตลอดนะ ที่เรามาเรียกความรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราเกิดมาบนโลกนี่พี่น้อง นี่ก่อนจะพูดประเด็นอย่างอิสรอมิอาราช เราเคยนึกบ้างไหมกับความรักนี่ขนาดไหน ที่เราให้กับเรานะ พี่น้องเนี่ยตอนเราเกิดมาเลยนะ ในร่างกายของเราที่สัมพันธ์กันอยู่นี่ เป็นความตั้งใจอย่างที่สุดเนี่ยมันเกิดมาบนโลกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าง่ายๆที่นะพ่อแม่กับเรานี่ นะและมีเพศสัมพันธ์แหละคือเรามามันเป็นเรื่องเด็กเลยตรงนี้ แต่ก็ที่อัลลอฮฺจะให้เราเกิดมาบนโลกนี่ อวัยวะแต่ละตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกเรื่องการหายใจระบบการขับถ่ายระบบเลือดระบบสมองระบบความจำนี่เป็นระบบที่เจาะจงมาเลยเพื่อเกิดมนุษย์หนึ่งคนที่อยู่บนโลก อัลลอฮ์สร้างเราด้วยความรักกันพี่น้อง รักหมาว่าหมารักเราแล้ว อัลลอฮ์ยังรักเราต่อไปถึงวันที่เราสิ้นจากโลกนี้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์จะพิจารณาเราแล้ว เราเกิดมาพี่น้องอิควานมาจากความรักของผู้สร้างเราคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักว่าหมาเราละ พอเราจะเกิดที่ท้องหมานี่หมาไม่ใช่นึกว่าจะเกิดหรือไม่เกิดจะติดหรือไม่ติดป้าก็ยังไม่รู้ที่ แต่ผู้สร้างเราจิตนาเราเกิดมาบนโลก อวัยวะวันนี้เราใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นมือปากหูอะไรก็เต็มที่ วันไหนที่มันเสื่อมสมรรถภาพขึ้นมา เกิดแก่เจ็บตายในวัฏจักรของมนุษย์เลยเราจะรู้ว่าขาที่เรามีความสุขบนโลกนี้นะ มันเป็นขาความรักของอัลลอฮ์ ไม่ใช่มาให้เราได้ที่เราไม่ใช่ป้าให้เราได้ที่เรา แต่เป็นความรักที่อัลลอฮ์ให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้นมาบนโลก เพื่อให้เราได้ใช้สมองและความสามารถความสมบูรณ์นี้เนี่ยไต่เต้าไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องในดวงตาเราได้มีน้ำอยู่กันเนี่ย มันสัมพันธ์อย่างไรกับประสาทล่ะ อาหารเดี๋ยวกินไปต่อเดียวมันเข้าไปในกระเพาะมีการบีบรัด และเข้าไปในหัวใจกลายเป็นพลังงานเลือดดำเลือดแดงทำงานกันในหัวใจเราปิดตู้ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากในชีวิตของมนุษย์เนี่ยเป็นการสรรสร้างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับมนุษย์คนนี้เนี่ย แต่ถ้าว่าความรักนี้เราเคยนึกถึงมากๆล่ะ เราจะรักอัลลอฮ์นั้นเมื่อเรามา เริ่มจากเรื่องอยากกินเรื่อง ตักวาเก่งกลัวเรื่องชูโกดเรื่องโซบาไปไตไปจนกระทั่งไปถึงตำแหน่งนึงก็ได้ตำแหน่งให้ความรัก และก็ไปตำแหน่งสุดท้ายคือซิกรุนเมาต์ คือเราลำลึกถึงความตายที่จะกลับไปหาคนที่เรารัก พี่น้องอีกคนที่รักนั้นเรากำลังไต่ตาไว้ตรงนั้นกำลังไปที่นี่แต่ทำอย่างไรเราจะเกิดความรักกับผู้สร้างของเราเป็นความรักที่ให้เมื่อเราว่ารักบอนนั้น แต่เป็นความรักที่อยากจะไปสู่ที่รัก เพราะอะไรล่ะในหนังสือมันบอกว่าการที่เราเสียชีวิตบนโลกจากโลกนี้ไปเดี๋ยวเราไปสู่ความเมตตาของเรากับกูได้ไง แต่จริงนั่นคือความรักสุดๆที่เราพาเรากลับไปหาพระองค์ไม่ใช่เราไปหาไม่ใช่แต่ด้วยความรักอีกทีนึงที่เราให้กับเราคือต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเกลียดนะพอมนุษย์ไปดูกีฬาเลยต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ ต้องหาไปสู้ผู้ที่รักเราและต้องการเรากลับไปหาพระองค์คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำอย่างไรเนี่ยพี่น้องอิควานจะไม่การอิบาดัตของเรานี่ที่เรามาฝึก เดินซีดมาฝึกอิสรอมิราจเพื่อให้เราคงอยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่เราว่าเป็นคือตัวนี้ คนหนังอ่านกีตาร์ของ ตานีมังกอซาลีคนถามมัน ถามว่าที่ถามว่าเราอยู่ไหนมีความรู้ระดับไหน ถามมันง่ายแต่คนตอบมันยาก เพราะคนตอบนี่ต้องเช็คประสาทคนถามกัน ว่ามันถามมันอยากรู้จริงหรือมันถามโดยฤทธิ์ประสาทของมัน ซึ่งเราอีตอบแบบคนประสาทหรือว่าตอบแบบคนดีก็ต้องคิดละ พี่น้องผู้มีม่านอีกคนที่เคารพฉะนั้นคำว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนเนี่ย มันจึงมีคำถามกลับไปที่คนถามเราว่าคุณเข้าใจอัลลอฮ์เป็นอะไรเหรอ อัลลอฮ์คืออะไร พี่น้องอิควานที่รักและเคารพ การที่เราสันนิษฐานคาดคะเน คาดว่าน่าจะเป็นการหลงทางทั้งปี เป็นการหลงทางทั้งปี เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าปัญญาที่เราจะคิดนะอัลลอฮ์ก็เป็นสิ่งที่ถูกสร้างเหมือนกัน ไม่ใช่มันมาก่อนอัลลอฮ์ปัญญาเนี่ย มันมาหลังจากอัลลอฮ์สร้างมันแล้ว มันจึงไม่มีสิทธิ์รู้จักผู้สร้างมันหรอก ถึงเราจะใช้ปัญญาของเรานี่ไปรู้จักอัลลอฮ์ เราจะใช้โสตประสาทของเรานี่ทุกนี่มีในกรอบเขตจำกัดในสมองของเรานี่ไปหาผู้ที่ ไม่มีรูปร่าง ไม่มีสสาร ไม่มีการประกอบเป็นตัวตนนั้นเลยถึงปัญญาเราไปถึงไม่ละอาณาจักรนั้นเราไปไม่ถึง นักคิดที่ดีที่สุดของโลกพยายามคิดจนมันประสาทไปเลยยังคิดหาอัลลอฮ์ให้พบมันพี่น้อง ฉะนั้นคำว่าปัญญาเราหรือสิ่งที่ปรากฏเลยจะพาเราไปรู้จักอัลลอฮ์นั้นข้อว่าเราให้เราตั้งเรื่องไว้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ แม้แต่ศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านญิบรออีน ว่าโอ้ท่านญิบรออีน ท่านเคยเห็นอัลลอฮ์มั้งไหม ท่านญิบรออีนอะลัยฮิสสลามได้ตอบในหะดีษบอกว่า นะอัลลอฮ์กับฉันมีหมานอยู่70หมานด้วยกัน และหมานที่ต่ำสุดที่70ถ้าฉันลวงลำเข้าไปนี่ฉันก็เป็นจุน ไม่เห็นในญิบรีลได้บอกว่าอย่าไปคิดว่าเขาเคยอัลลอฮ์หรือได้พบอัลลอฮ์หรือได้เห็นอัลลอฮ์อย่าคิด ไม่ได้คนรับโองการมานะคือญิบรีลยังอยู่ในระดับนั้นเลย ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยตอบชนิดที่ว่าเราบายใจฟังคนเลย ร็อบบีตุร็อบบี อาริฟตุร็อบบีตุร็อบบีฉันรู้จักอัลลอฮ์ด้วยกับอัลลอฮ์หรอกไม่มีเครื่องมือไหนรู้จักอัลลอฮ์ได้นอกจากอัลลอฮ์รู้จักอัลลอฮ์เองพี่น้อง ฉะนั้นเลยว่าอย่าใช้ปัญญาและความคิดคาดคะเนการคาดการณ์การจินตนาการทั้งหมด เพื่อจะหาผู้สร้างเรานะมันเป็นสิ่งที่มุสตาฮิลพี่น้องอย่าคิดตรงนั้น อย่าคิดไปอย่างคาดนี่บอกแค่เราเสียเวลาหรอก เช่นเรากลับมาที่เราเรื่องอิสรอมิราจกันเยอะอิสรอมิราจเนี่ยมันมีหนังสืออยู่เล่มนึงถึงเป็นภาษาอาหรับแต่ทุกเพลเป็นภาษามาลายูอินโดนีเซีย ผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้เลยชื่อว่ากียาฟาตุนมิฟตะห์อะไรเป็นเนี่ยทักอย่างนึง เขียนว่าในหนังสือที่บันทึกเป็นหะดีษซอฮีห์มันบอกว่าในปี เผยแพร่ปีที่2คือนบีอยู่มักกะ13ปี ในปีที่12การเผยแพร่ก่อนจะฮิจเราะห์ไปที่เมืองมะดีนะห์นั้นได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งก็เรียกว่าอิสรอ และมิราจ อิสรอคือการเดินทางจากมักกะห์ไปสู่มัสยิดอักซอ และการมิราจคือจากมักซอขึ้นไปสู่ จันฟามุนตาฮา นั่นคือเรารู้ตามนั้นแหละ และก็มีรายงานมากมายเช่นยกตัวอย่างว่าตอนนบีนอนอยู่นั้น นะก็มีท่านฮัมซา นะก็มีท่านตระกูลของกุเรชต่างรวมนบีและ มีท่านยิบรออีนมีกาอิสรอฟีนมาพานบีไปผ่าทอง นั่นคือเราเรียนในพื้นๆกัน และเป็นวิชาที่รู้กันทั่วไปที่เรามาเรียนวิชาการของเราพี่น้องอิสรอมิราจ นะ ผมลองฟังอาจารย์ลีมพูดกันเดียวว่า นะ การนั่ง การเดินศีล หรือการชูฮูดทั้งหมดนะ บนโลกใบนี้พี่น้อง ในศาสนาบนโลกนี้มีหลายศาสนานะ ตั้งแต่ว่าพราหมณ์เกิดขึ้นมา ฮินดูเกิดขึ้นมา และพุทธเกิดขึ้นมา ขงจื๊อเกิดขึ้นมา คริสต์เกิดขึ้นมา อิสลามเกิดขึ้นมา ทุกๆ ศาสนาพี่น้องมีการวิปัสสนาทั้งหมด หมายถึงว่ามีการกำหนดตัวเอง เพื่อให้อยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่งนะ หรือเราพูดให้ชัดว่ากำหนดปัญญาเราทั้งหมดอยู่ที่ลมหายใจ ซึ่งศาสนาพุทธนะครับ ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันในการรู้จักตัวเอง และทะลุไปสู่กายทิพย์ นะ พูดให้ชัดนะ พูดทะลุกายทิพย์หมายถึงไปสู่จุดหนึ่งของวิญญาณเราในตัวเรา แต่ทั้งหมดนั้นต้องใช้ความเพียรพยายามขนาดหนักพี่น้อง ใช้ความเพียรพยายามอย่างขนาดหนัก ยกตัวอย่างเช่นนะ ผมได้ศึกษาชีวิตของท่านหลวงตามหาบัวนะครับ ท่านได้พบไลลาตุลกอดัรสามครั้งในการนั่งวิปัสสนา โดยไม่ได้มายังแม้แต่วรรคตัวเดียวเลย ท่านไม่ได้ละหมาด ไม่ได้สุญูด ไม่ได้อาบน้ำละหมาด ไม่ได้อ่านกุรอานแม้แต่อายะเดียวเลย แต่ท่านพบไลลาตุลกอดัรสามครั้ง เช่นเราได้ให้แกได้พบกับตัวตน รูห์ของแกเอง วิญญาณของแกเอง ออกมาพูดกับแกเองสามครั้งเหมือนกัน จนแกประกาศตัวเองว่าแกคือพระอรหันต์ ประกาศตัวเองเลย เป็นพระอรหันต์เลย คือรู้จักตัวเองในตัวเอง วิญญาณนั่งพูดกับแกเองเลย นั่นเราเรียกว่าศาสนาพุทธพี่น้อง คือบรรดาครูบาอาจารย์ของเราเหมือนกันแหละ ได้เป็นถึงขั้นวะลียุลลอฮ์เนี่ย คือเขาสามารถรู้จักกับตัวเขาเอง หรือถูกเรียกว่านบีไคเดตนั่นเอง นบีไคเดตนั่นเองนะ เมื่อที่หลังก็บอกเราว่า คำว่าไคเดตคืออะไรอะ รู้ความหมายหลังว่า คำว่าไคเดต ไคเดต สีเขียวมันคืออะไรที่เราคุ้มๆ กันอยู่ ก็คือเมื่ออามานเราเต็มที่แล้ว อามานเราสุดๆ แล้ว มีแต่อัลลอฮ์แล้วนะ จิตสำนึกของเราผูกพันกับอัลลอฮ์จนกระทั่งว่าไม่ว่าเราจะลืมตาไป ปิดตาลง หายใจเข้าหายใจออก มีแต่อัลลอฮ์เลย ฉะนั้นเมื่อความสะอาดถึงระดับนั้นแล้วนั้นจะมีสิ่งออกมาจากเรา และมาพบกับเรา อันนั้นแหละพี่น้อง คือเขาเรียกว่า จะเรียกอะไรก็ได้บนโลกนี้ อิหม่ามมะฮดีก็ได้ นบีไคเดตก็ได้ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ มลาอิกะตุรเราะห์มะฮ์ก็ได้ อะไรได้ทั้งหมด เพราะปัญญาเราถึงระดับนั้นไปแล้ว ฉะนั้นผมจะพูดนำทางให้พี่น้องทางนี้นะ นำทางพี่น้องทางนี้ อะไรละเอียดมากเลย เราค่อยคุยกันต่อนะ เพราะมีเรื่องหลายเรื่องเลยจะคุยกันต่อ มันก็บางเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่เราบอก แล้วก็เขาไม่บอกใครนะ เพราะว่ามันไร้ประโยชน์บางที เพราะว่าไปฟังๆ แล้ว เราไปไม่ได้ ว่าไม่ได้ ก็เรานึกว่ามันของไม่ค่า แต่จริงก็บอกว่าไปจ้ะ นะ ที่เขาว่ามีคนมาบอกว่ามีทองกันนะ ตรงนั้นก็มีฮูบองหลาอยู่กัน ทีนี้เราว่าฮูบองหลากับทองเราไว้ได้ละทีนั้น เราว่ากูต้องไปฆ่าฮูบองหลาก่อน แล้วก็ไปเอาทอง แต่จริงไม่ใช่ ความกลัวนะ หรือความเกียจคร้านของเรา เราจะไปเอาทองไม่ได้หรอก แต่วันหนึ่งเมื่อเราพร้อมที่จะไปเอาทองกัน เหลือฮูบองหลาเราก็ไม่กลัวแล้ว เพราะเรารู้ว่าทองมันมีค่าฮูบองหลาจ้ะ แล้วฮูบองหลาไม่ใช่สัตว์น่ากลัว ตกลงกัน เพราะเรามีพลังในการจะเข้าไปเอาทองได้พี่น้อง เช่นเดียวกันพี่น้อง วิชาของเรามันเรียกว่าเพชรเม็ดงาม ที่เราต้องเปิดประตูทีละบาน ทีละบานเข้าไปหาให้พบ มันในตัวเรานี่พี่น้อง ประตูนั้น และความลับก็อยู่ในตัวเรา และเพชรเม็ดงามก็อยู่ในตัวเราเนาะ แต่เราจิ๊กซอว์ เราเปิดโน้ตบุ๊กเข้าไปเป็นพื้นในประตูนั้น แล้วก็พบสิ่งที่เราจำเป็นและต้องการที่สุด แต่ถ้าว่าเราจะใช้เวลาสักวันหนึ่งได้ไหมล่ะ มันไม่ได้พี่น้อง ต้องใช้ความเพียรพยายาม ต้องใช้ความอดทน ต้องการมุรอกอบะห์ ต้องการต่อสู้นับสู้ หลายๆ เรื่องหลายราว อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คืนนี้ผมก็คงจะเปิดตามนี้คนนึงนะ เพราะว่าเราจะพูดเกินไป เหลือแต่ครูพูดเราก็ไม่น่าพูดนะครับ จนกว่าอัลลอฮ์จะอีเซน อัลลอฮ์จะรักเรา และเราก็รักอัลลอฮ์ พอถึงนาทีนั้นแล้ว คนรักต่อคนรักเขาจะให้กันพี่น้อง เขาจะให้กับสิ่งที่รู้ว่าคนรักต้องการอะไร แต่ถามว่าเรารักกันจริงไหมกับอัลลอฮ์ ตรงนี้ถามตัวเราก่อน เรารักอะไรกันแน่ มันคืนของเรา คือเขาบังคับให้เราว่านู่นว่านี่ว่านั่นว่านู่นว่านี่ เพื่อให้เรารักหรอก แต่เราไม่ได้รักที่เลยนะครับ หาความรักของตัวเรากับอัลลอฮ์ให้พบ หาความรักกับผู้สร้างเราให้พบ เมื่อความบริสุทธิ์ใจเราให้กับคนที่เรารัก ไม่ต้องให้ใครว่าสักล้านสักลายแล้วเนาะ ไม่ต้องใครบังคับเราว่าสักหมื่นหรอก มันจะว่าไปเองมันแหละ เพราะมันรัก มันต้องการ มันจะว่าไปเองมันแหละ โดยไม่ต้องกติกาให้หรอกนะครับ คืนนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อินชาอัลลอฮ์ โอกาสต่อไปเราก็ได้พบกันแล้ว และก็ไปตามคนที่สู้วิชาการอยู่เรื่อยไปนะครับ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกโทษให้กับบรรดาพวกเรา นำทางปัญญาพวกเรา และพาเราไปสู่ดินแดนแห่งการมาริฟัตทุกคนนะครับ อามีน อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์